มาก
สวยมากๆ ท่านได้ไปใส่อยู่ พี่น้องเอ้ย สวยดังดอกไม้ ทีมนี้ อยู่ริมถนนเลยได้อพี่น้องบ่มีคนเก็บจ้ะ ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งพาไปจ้า พี่น้องจ้ามือนี้พามาเก็บเห็ดป่าใหม่ เจอแจ็คพอตจ้าพี่น้องจ้าตามที่มา
Jackpot!
แจ็คพอตแจ็คพอต
Jag
ฮัลโหล
Juhu, jackpot!
แจ็คพอต
Jackpot, jackpot!
Vänta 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 jag måste plocka här
Ja.
innan พี่น้องเขาป่ามากับเบิงดูล่ะพี่น้องเอ้ยเบิงจ้าพี่น้องจ้า ไป Vänta
Jag plockar trappen där.
โอเค อย่าพึ่งอย่าพึ่งเก็บเด้ออ้าย เบิ่งนี้แต่ดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเก็บหมองนี้แล้วก่อน นี่มันผ้าม่าน ป่าเก่าป่าเดิมที่ทิพย์เคยมาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่า เรา รอให้เห็ดมันใหญ่ก่อนพี่น้องเลย เอ๊ะเข้ามาฮะ ปาด
Oj, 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 oj. Ja.
ให้อ้ายเก็บให้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า ปา ด
Oh, สวยมากๆ
สวยมากๆ ปาดขาตั้ง
Här är small jackpot.
small jackpot
Oj, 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 jättestora. Jaj.
อยู่
Oh.
Här också. Jättefin.
Där får du plocka själv, älskling, där uppe.
Plocka själv. โอเค
Jag rensar, jag fixar.
โอเคไอ้วะเก็บเอาเองโลดฉันกี่ขันหมดจะสั่นพี่น้อง
Jobbigt det blir.
โอ้โห โอเค รอให้ รอให้เขาใหญ่ตอนนี้เขาก็ใหญ่เต็มที่ของเขาเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยเมืองนี่บ่ได้มาสามอาทิตย์ เมืองที่ทิพย์เคยมาประจำ เมืองเนี้ยจ้ะ ถ้าจะแบบว่า ไป หาปลาใหม่เรื่อยๆพี่น้อง ผัดลืมปลาเก่าบ้านพี่น้องเอ้ย หาปลาใหม่พอปลาใหม่เรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยลืมเอาลืมลืมวกมาปลาเก่า <laughs> โอ้ยขึ้นผู้น่ะอีกกลุ่มหนึ่งปลาเห็ด มาต่อตรงนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ เอ้ย แป๊บเดียวสิได้เกินตาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ยัง ขาตั้ง จ้ะ ไป ไปแล้วพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ที่นี่งามปานดอกไม้จ้ะ อืม เบิ่งจ้า สวยดังดอกไม้ มึง ดอกใหญ่ๆขาอวบๆจ้ะ เพีย ค่ะ อืม เบิ่งค่ะเห็ดพี่น้อง มาแป๊บเดียวเด้อจ้ะ สิพาไปต่อป่าใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ที่พามาเก็บเห็ดอันป่าเก่ามาเก็บเอาขี้เก่าอันป่าเจะคล้าของละพี่น้อง ปะไปต่อป่าที่สองกันเลยจ้าว่าจะหมานบ่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าพี่น้องจ้าที่ได้จ้ะ ประการที่จะพาไปต่อป่าใหม่จ้ะพี่น้องจ้าป่าที่สอง ไปไอ้ ไอ้ไอ้
Nej.
<laughs> ไปไปไป
Nej, det var inte så.
พี่น้องหมายความว่า พอมีคนลงมาเก็บเลยไหมพี่น้อง ป่านี้ เห็ดมันอยู่ติดริมถนนเลยจ้ะ เนี่ยจอดรถเก็บได้เนี่ย แต่ว่ามันจะเลือกแต่ว่าน้อนี่ สีคือเป็นแบบทรง โอ้ฝน ฝนตกถือดอกพี่น้อง โอ้ย กล้องคอย มึง งามนี่จ้ะ อืม ให้อ้ายลัง มาตัดขาให้ นี่ เห็ดมันแห้งพี่น้องเอ้ย เห็ดแห้งป๊าด พุ่นอีกดงหนึ่งพี่น้อง เพิ่นอีก ป๊าดเห็ด เพียเพีย ป๊าดเห็ด ท่านได้ไปใส่อยู่ พี่น้องเอ้ย สวยดังดอกไม้ ทีมนี้ อีก ป้าปุ่นเห็ด เพีย พี่น้อง โอ้ย ส่งไปแล้วจ้ะเนี่ย ไปแล้วไปแล้วดอกเนี่ย Hej, jättefin Essie. Jättefin va? Jättefina och jättemycket. Kan du hjälpa mig här, skära? Rensa. อู้ เก็บเห็ดทั้งอัน เนี่ยตีนหนทางพี่น้อง อ้ายมาตัดขา อยู่ริมถนนเลยเด้อพี่น้องบ่มีคนเก็บจ้ะ ดีคัก เออสมาคนคือบ่เห็นนะ เห็ดกลุ่มนี่ไหม ตังเงิดบ่พี่น้อง เรื่องอารามเหลียวลงมาจากทั้งรถพี่น้อง เรียนลงมาเก็บ จากทีมนี้ ต่อตรงนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวจนตัดขานะจ้ะ เห็ดเข้าขึ้นกระจาย อืมพี่อีกพี่น้องเลยเห็นบ่ไปนี่จ้ะนี่เนี่ยรอยเท้าเหยียบภายล่างเหยียบแท้ๆมั้งเมื่อกี้จ้ะอืมติดทันหนุนเลยได้พี่น้องจอดรถเก็บเห็ดจ้ะทีมนี่มาพี่น้องต่อกลุ่มนี้จ้ะมาเป้เห็ดงามอยู่เด้อพี่น้องดอกใหญ่ๆพี่เป็นเส้นเป็นสายเด้อพี่น้องเด้อเก็บกองให้อ้ายพี่อ้ายมาตัดขาให้มากองลงพี่พี่นี่บอกเอาจากขางเน่าพี่อีกมาอ้ายมาตัดขาอ้ายว่าตัดขาให้ก็เลยเก็บกองเลยจ้ะทีมเนี่ยเน่าอันไหนเน่าก็ไม่เอาดอกดีก็มีดอกเน่าก็มีพี่อีกพี่น้องเออข้ามจ้ะหมดยังนี่จ้าพี่น้องจ้าผลงานที่ได้นะจ๊ะนะอ่ะเทเลยบันไอ
Oj, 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 oj.
เทเลย
Uff. Jättetung.
เยอะทุ่ง
Vad är det tung på tång?
หนัก
Napp.
โอ้เทหล่นปากกาหล่นกองเลยพี่น้องเอ้ยเต็มจ้านี่ได้หนึ่งกองพอดีพี่น้องสี่กิโล
Oj, full.
สี่โลห้าโลจ้ะเต็มกล่องนี้ได้ห้ากิโลจ้าพี่น้องจ้านี่อีกที่ได้นะจ๊ะเนาะโอ้ย เห็ดหนังไก่กล่องหนึ่ง แล้วก็อีกอีกเกือบเต็มกล่องนะจ๊ะเนาะ ไปแค่สองป่าจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็ อี พีต่อไป
Vi får byta plats med dem sen.
ที่ปะ
Ställa den här bak.
อี พี ต่อไปที่จะพาไปอันป่าไม้จ้ะพี่น้องจ้าสำหรับ อี พี นี้ทิปก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจ้าเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปจ้า ขอบคุณครับยัง
Kapp kom kapp!
<laughs> บายบาย
คุณที่รับชมครับ